นี่นะคะ วันนี้เราก็จะได้มาลองตัวนี้กันแกะเลย ที่เพื่อนป้ายยามาว่าดี ดีจริงไหม ใช่ไหม ออกมาเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  ไม่รู้กี่บวกไม่รู้นับไม่ถูก เหมือนหลอดยาสีฟันเลยอ่ะ ดูดิ เกี่ยวมา เขาเรียกว่าอะไรนะ สองข้อนิ้วมือ เยอะไปเปล่าวะ เยอะไปไหม เป็นสิวอะ เมื่อคืนอะไปกับเพื่อนปุ๊บสิวขึ้นเลย อืมเนื้อดีมากเลยอะ เนื้อแบบ เนื้อไม่หนืด เนื้อแบบ เนื้อเหมือนครีมอะ เหมือนครีมเลยอะ เหมือนครีมแบบมอยเจอไรเซอร์ ครีมบางตัวยังแบบหนากว่านี้อีกนะ เออ ไม่มีสีเลย ไม่วอก ไม่ลอย ไม่เยิ้ม เราต้องรอดูวันนี้อีกทีนึงก่อน ว่าไปบุกป่าฝ่าฟันมา แล้วมันจะแบบมีความรู้สึกว่ามันแบบ เออดีไหมอะไรเงี้ย เฮ้ย แต่ว่าเนื้อเนี่ยยกให้เลยว่ะ เหมือนเป็นครีมอะ เหมือนไม่ใช่ครีมกันแดด เออ แปลกใจ เพราะปกติอะ อย่างก่อนหน้านี้ใช้เอเนซ่าใช่ไหม มันก็จะวอก มันก็จะวอก มันก็จะหนา แล้วมันก็จะแบบมันๆเยิ้มๆหนืดๆอะไรเงี้ย อืม โอเคนะ ตัวนี้ ก็ใช้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวไปออกตากแดดกัน แล้วค่อยกลับมาอีกทีนึงว่า เออ มันโอเคไหม ออกมาจากห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง พี่เกดก็จะมาหา อ่า แล้วจะ คือนัดกันอะตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาของฝากที่ญี่ปุ่นอะไปให้ แล้วเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ เมื่อกี้เลยคือ ฉันลืมเอามาจากเพชรบูรณ์ ฉันลืมเอาของฝากมาจากเพชรบูรณ์ พี่เกดก็อดไปก่อนนะคะ เอาไว้รอบหน้าเจอกัน แล้วเดี๋ยวเราลงไปรับพี่เกดกันค่ะ โรงแรมนี้มีเป็นแบบว่า รูฟท็อปด้วยนะคะ อาหารก็ดี อืม ประมาณนี้ หน้าตาดีเลยทีเดียว
แบบ
พี่เกดมาแล้วนะคะ อากาศหนาวมากไหมคะ
หนาวมาก
ข้างในเป็นน้ำตกเลยใช่ไหม
คือ คือแบบแบบใส่มากะว่าแบบหนาวมากฝนตกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
เออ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 
เหงื่อนี่ท่วมเลยอะ
ก็พี่เกดเอาอันนี้มาฝากนะคะ เป็นตังหูผีเสื้อทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นผีเสื้อไหม แล้วก็อันนี้เป็นเข็มกลัดต้นไม
เขาบอกว่างานญี่เขาบอกว่างานมาจากญี่ปุ่นใช
้ งานญี่ปุ่น อ๋อเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นต้นไม้ที่คนญี่ปุ่นเขาชอบไปนั่งกัน
่ ใช่
แล้วก็สีเขียวด้วยนะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันสีเขียวทอง
อ๋ออ๋ออันนี้เป็นผีเสื้ออ่าอ่า
ใส่เลยดีกว่า
ใส่เลย
ใส่เลย นี่ ป๊าบ กลัวหายจ้างเนาะตะมุตะมิดู เล็กอะเล็ก เล็กมาก แต่ว่าน่ารักมากอ้าวจะลก
ใจเย็น
เมื่อเช้าน้องซ้อมไวโอลินไปแล้ว
ๆได้ไหม
ก็พอได้ แต่โบอ่ะมันเป็นโบแถม มันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ น่ารักไหมทุกคนอุ้ยเดี๋ยวเก็บผมงอกก่อน
ตะมุตะมิมาก
เก็บผมงอกก่อน อืม เป็นไง น่ารักเหมาะ เหมาะมาก ขอบคุณนะคะพี่เกด
เราขายที่เราก็ต้องมีต้นไม้ใช่ไหม
เราก็ต้องมีต้นไม้
ใช่เราขายที่เราก็ต้องมีต้นไม้
ใช่ ต้นไม้
ชอบอันนี้มาก
เออ น่ารักแบบญี่ปุ่นแท้
เออตะมุตะมิมาก
ญี่ปุ่นแท้ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปทำ YouTube เพราะว่าถ่ายแนวนอนแล้ว เดี๋ยวจะไปเปิดช่อง YouTube แล้ว
เอ้ย
แต่ยังไม่รู้ว่าชื่อช่องอะไรดี เราก็มาอยู่ที่ร้าน เอ่อร้าน ร้าน ร้านนี้อ่ะ อ่านว่าอะไร พี่คะชื่อร้านอะไรนะคะ Hand Handwork พี่เขาบอก Handwork ร้านนี้ จะ พี่เขาน่ารักมากนะ ใครมาก็แวะมาได้ แม่ค้าสวยเลยเข้า
ใช่ใช่ไม่เขาสวยมาก จริง
แล้วก็เป็นบรรยากาศร้านอย่างเงี้ย น่ารักโปร่งๆโล่งๆสีขาว สดใสน่ารัก พี่อ้ำอยู่คนเดียวทำคนเดียวเลยเหรอคะ โอ้เก่งมาก อ๋อ เป้าหมายของเราคือ ชาเขียวหนึ่งแถมหนึ่ง
ไหนตรงไหนวะ
ชื่อ ชื่อร้าน ชื่อร้านว่าอะไรก็ไม่รู้ คือจำรูปร่างได้อย่างเดียว
เอ้ย เราให้เดินไปตรงรสนิยมปะหรือไม่ เขาร้านร้านอะไรนะร้าน
ไร้คำตอบเงียบ เพราะว่า ไม่รู้จริงๆ
ชื่อ อันนี้อันนี้คำคูณ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวตามหาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่ง เจอร้านแล้วนะคะ
<laughs> เจอแล้ว
นี่ไงโปรหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
ธนาคารธนาคารบอกด้วย
หนึ่งแถมหนึ่งเรามาเพื่อสิ่งนี้แล้วทุกคนดู เฉพาะวันอังคารแล้ววันนี้วันศุกร์ แล้วเรามาเพื่อ แต่เราก็เข้าค่ะ ร้านน่ารัก
สิบห้าโมงครึ่งแล้วเขาไปหาคุณทันไหมล่ะไม่ทัน
อันนี้เป็นแบบ special มัทฉะ
เซ็นทรัล
โอ้มัทฉะ
ไม่ไม่อยู่ลิบวิวนี่แหละ
ไปกินญี่ปุ่นดีกว่าวะ เนาะ ไปกินญี่ปุ่น แม่ พี่เกดดู
อืม
ไปกินญี่ปุ่นดีกว่าวะเราอะ
อืม เออนั่นน่ะสิไป
เนาะ ไปไปเลย พี่เข็มคะขออนุญาต พาแฟนพี่เข็มไปเที่ยวนะคะ โอเคค่ะ อนุญาตแล้วจบ จองตั๋วเลย อืม น่ากินทุกอย่าง เราจะกินอะไรดี
อ่ะหนูจะกินอะไรหนูกินเลย
หนูจะกินวอฟเฟิลมะเหนียวมะม่วง หนูจะกินของใหม่
อะไรเดี๋ยวก่อน อ๋อนี่ไงวาฟเฟิล่อ่าโอเค
ใช วอฟเฟิลมันมีวอฟเฟิลแต่จะบอกว่าอันนี้ก็อร่อยนะไอ้โรโลพวกเนี้ย
อืม
เราเคยกินชา charcoal ด้วย แต่ตอนนี้เราต้องแบบว่า ห่างกันสักพักกับคาเฟอีนนะคะ จากตัวนี้ดีกว่า นี่ชอบตรงนี้ special ของมันก็คือที่เขาอธิบายก็คือไส้ข้าวเหนียวเนี่ย มันจะอยู่ในวอฟเฟิลด้วยนะ มันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าหนึ่งเป็นคนชอบวอฟเฟิลอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนชอบข้าวเหนียวด้วย มันจัดมาเพื่อเรา จัดมาเพื่อเรา เราก็จัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูของจริงว่าตรงปกไหม อืม มองบลังนิว มัทฉะ ครั้งแรกในไทย ไม่ต้องไปจากใจจากใจ ไปกินญี่ปุ่นเถอะถูกไปเยอะ จริง
ยังไง
ชื่อเห็นราคาแล้วแบบ วิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แวว แวว อันนี้คือแบบว่า เอฟเฟกต์การหมุนอัตโนมัติ เรามาเจาะกันดีกว่าว่า มีข้าวเหนียวอยู่ในวอฟเฟิลจริงหรือไม่
ตอนนี้สมองไม่รับอะไรแล้วตอนนี้
เฮ้ย มีจริง
อืม
ทุกคนมีข้าวเหนียวจริง อืม ข้าวเหนียว เราแบบน่ากินมากเลย อืม อืมอร่อย โบเบ เรียบร้อย เรียบร้อย รถติด ติดมาก ดูดูข้างหลัง แล้วดูข้างหน้า แดงแล้วก็ดูนี้ แดงคือ ตื่นเต้นอะไม่ค่อยได้มากรุงเทพ ไม่ค่อยเคยเห็นรถติด ติดยาวอะ ยาวมาก ยาวไปถึงนู่นอะดูดิ เนี่ยต่อแถวกันอยู่ข้างหลัง ยาวไปถึงนู่นเลย อืม ตื่นเต้นแปลกหูแปลกตา วันนี้จะกลับแล้วนะคะ เราก็ใช้ gift voucher ของเราก็คือจากสมาชิกของเราที่เราใช้ก็คือจะได้ Welcome Drink ฟรีนะคะ ก็สั่งตรงบาร์ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเดี๋ยวเราแบบจะกลับละ รอ แล้วก็จะได้เอา Welcome Drink กลับไปกินบนรถ แล้วก็แบบขับรถต่อได้เลย มาแล้วนะคะ เป็นแบบว่าน้ำส้ม สดชื่นสดชื่น ก่อนกลับ แก้วใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แก้วใหญ่มาก อืม ที่จริงเรายังเหลือ welcome drink อีกแก้วนึงนะ เดี๋ยวจะเอาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ take away กลับบ้านได้ไหมวะ เดี๋ยวจะลองลองรถแจ๊สนะคะ ขับมาแล้วแวะปั๊มเข้าห้องน้ำ แล้วน้องก็สตาร์ทไม่ติด ฮัลโหลเพี้ยน เป็นไง จอด สนิท โอ้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไปดู อย่างเงี้ย ดีนะ มันมาดับอยู่ตรงปั๊มพอดีก็เลยเออมาดูแบบไม่เปรี่ยวมาก แวะเข้าห้องน้ำไง แล้วจอดปุ๊บแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลย จะถึงเพชรกี่โมงก่อน ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นแล้วอะสี่โมงเย็นละ สระบุรีเองยังไม่ถึงลพบุรีเลยแล้วนับไปอยู่ประมาณสองสามชั่วโมงโอ้ค่ำเลย เดี๋ยวรอช่างมา ช่างแรกอะห่างจากห่างจากจุดตรงที่แบบปั๊มหกร้อยเมตรใช่ปะโทรไปครึ่งชั่วโมงแล้วอะยังไม่มาเลยอะเออ แล้วก็สักพักก็โทรมาว่าช่างติด ติดงานมาไม่ได้ ขอโทษ เออ ก็อะโทรหาช่างใหม่ <laughs> ช่างเขาบอกว่า ผมอยู่กรุงเทพครับรอผมสักสองชั่วโมงได้ไหมโอ้ยตาย แล้วก็เรียกช่างที่สามเนี่ย เขาบอกว่ากำลังมาไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะมากี่โมงก็ไม่รู้ รอลุ้นนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเสร็จก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าถึงเพชรไหม <laughs> ตอนนี้มาที่ร้านเปลี่ยนแบตแล้วนะคะ ก็เขาบริการน้ำด้วยนะ น่ารักมากเลย